ป๊าด
บอกแล้วอยู่เจอดอกบักใหญ่เลยนะ นี่อุ้ยผุนอีกดอกหนึ่งผุนน้องบึ๊บ นี่
อุ้ยงามครับ
งาม
หน้าขาตันครับ
อุ้ยงาม
สุดยอด
ดอกสีมันงามนะจ๊ะบึ๊บ สีเขียวอ่อนๆนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
อืม
นี่
นี่ดอกหนึ่ง
อืม
นี่ดอกหนึ่ง
โอ
โอ้
้
เยอะเยอะ
ว้าว ดอกเบลอเบลอ
โห ดอก
นี่นี่ เห็ดมันปูจ้ะพ่อพี่น้อง
มันปูหน่อย
เต็มเลย นี่ แชะรูปแชะรูป
นี่เลย ไอ้เห็ดละโงก
อืมแต่ไม่รู้ว่าเหลืองหรือขาว
แม่นี่ดีอ่ะ แม่นครับ
นี่
สองไข่ครับ
ได้สำนีก็ถือว่าหลายเลยลองดูดิ นี่จ้ะ นี่สำหรับคนที่บ่ค่อยฮู้จักดอน สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพ่อพี่น้องจ๋าคลิปนี้พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดด้วยจ้าไปมาลุ้นนำกัน แต่ว่าที่แน่ๆเรามีเซียนเห็ดมาพ่อหมุนเซียนเห็ดชำนาญพื้นที่
ไก่ มาเป็นไก่
<laughs> มาเป็นไกด์พี่เพื่อนเห็นพี่ หนึ่งดอก อุ้ย สักดอกทางนี้ นี่ ดูพ่อพี่น้อง พอได้ป่นอยู่เด้อเมื่อนี้เพราะว่าอยู่บ้านเราก็มีอีก
ไข่
อยู่บ้านเราก็มีอีกอยู่เด้ ยาเพิ่นไปเก็บมา ตื่นกันพุ่นพุ่นเจออีกแล้ว เราเก็บ
หนึ่งดอกมาแล้ว
ดอกดอกแรกแหกหมาน แล้วเคลียร์เบิ่งพุ่นไปละ
ไปไปไปยังครับ
บ้านเรามันต้องเคลียร์เนาะ
แม่นครับจะแบ่งเพิ่นหนา ไม่ไม่หนากับทองเคลียร์
ดอกดอก
อ๋อ นี่นี่
สองดอก
นี่นี่สองดอกนี่
โอ้ยทางนี้สวย ว้าว วนกระเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไทย
ทุกดอก
เดี๋ยวไปไทย
นี่นี่นี่ดอกนึงนี่
ว้าวทางนี้งาม
ปึ๊บปึ๊บ
นี่ นี่
นี่ไม่ฮักจบ
นี่
ใส่หน่อยน้ำ
นี่ นี่
เห็ดไข่เขียว
ว่าที่ขี้ไกล
เห็ดไข่เขียว
พี่น้อง งามคัก
แวะจะเข้ากันนะ
แม่กระมานเลยเนาะ
มานเด้อ ผู้มานกับมานเด้ผู้บ่มานกับย่างขาม
แวะปุ๊บหมานปั๊บ มันระบาดแบบนี้ทางนี้
อันนี้ก็ย่างนะเขาก็พอกันสองดอกกัน
ใช่
ถ้าไปเอาดอกมันเห็นตอนนี้
ไป
ไปที่ไปไปที่
หุ่นเห็นไว้เหรอ
ไปไปย่างไปเลย พาเลาะเลยครับบัดนี้ ปลาหน่อยๆหนึ่งเลยครับนี่
ป่านอนน้อยๆ แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานส่ำใด
เนียนครับ
นอนน้อยๆ นี่เจออีกแล้ว ดอกน้อย
มีตั้งดอกน้อย
อืม
ใช่ป่ะ
ๆเห็ดไข่
เห็ดไข่จ้ะ
เออ
ไข่น้อยนี่
ว่าสิเอิ้นนะ หาผู้เดียวมาบ่พอ
เออ
<laughs> ต้องหาหลายๆคนจังมวน
แม่น เออ เจ้าก็ย่างไก่อยู่หันสามรอบ ต้นหมันเห็ดเนาะ
มากันหลายคนครับ ยกคณะมาเลย
เจอเห็ดปวกแล้วแม่เนาะ
เนาะ
เฮ้ยเขาเจ้าดุดเอาเหรอ
ให้มันมาดุด
ผู้ใดดุดล่ะบัดนี้
แน่เจอเจอเจออยู่ใส่อีก
<laughs> ดุดเอาเลยติ สิพายางครับ พายางเลย
หาลุย
ไฟจิล่อจิปุ่มก็มี
เมียนครับ
เพิ่นเริ่มขุดกันเลยเด้อทางนี้แต่บ่ฮู้ว่ามันขนาดใดปีกอ่อนหรือปีกแก่บ่ฮู้คือกัน ปีกเริ่มแข็งหรือยังทางนี้
นี่ก็เป็นขวยเพิ่นไงเนาะ
ก็เริ่มเริ่มแข็งแล้วดิ
ปีกกล้าขาแข็งหรือยัง
มันพ่อค่อยขุดหลายอยู่
ขุดจิโปม
แข็ง
อันนี้เป็นเห็ดดิน เป็นเห็ดดิน
ปีขาว
บ้านน้องอิ๋วห้องเห็ดขาวแป้ง น่าจะอันเดียวกันนะ โอ้ยเด็
นี่
เด็ บ่ได้เก็บเห็ดนาน นี่พี่น้อง อืม พอได้ไปตื่มกันอยู่ได้ล่ะเนาะนี่เด้ค่ะ
ในตืมในปนหนึ่งอยู่
นี่เด้ค่ะดอนน้อยๆนึง
อืม เอาเคลียร์เคลียร์บัดนี้
สองดอก นี่ดอกนึงนี่เห็นมัน
นั่นนั่นนี่เสียเสียเสียมันปิดแค่ไปเลยดิ
ไปน้องอิ๋วไปไปเปิด
นี่สามดอกต้นยาวไปนู่นเลย
ได้ได้
มันนี่ยาวไปลองน้ำลองนี่แหละ
เราต้องเปิดเนาะ
นี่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 ทำ
นี่เด้นี่เด้
เออนี่ดอกหนึ่ง
พี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง โอ้
โอ้
เยอะเยอะ
ดีน้อยตรงนี้
นี่
ดอกใหญ่อยู่ดอกใหญ่อยู่
ขาวๆนี่แม่นเบิดเลยนี่ขาวๆนี่ เขาต้อง
อ๋อเปิดเปิดเปิดบัดนี้
มันสียาวไป เราต้องเบ่งดีๆค่ะ ออกก่อน โอ้ยเด็ก สุดทางคุณอีกสองดอก
อืมดอกน้อย
ล็อกหา
ทีมงานเห็ดตับ
<laughs> ทีมงานเห็ดดับ อืม
เด้อ
สวยเนาะ ดอกน้อยๆก็เอาไป
ไปดูน้ำเลย
เจียวไปแกงตึ่งกันก็พอได้อยู่
ไปไป
นี่นี่
ชี้ให้เบิ้งชี้ให้เบิ้งไหม
นี่นี่นี่
หนึ่งดอก
ดอกปูปูอีปีเนาะ
ไม่เห็นขนาดแบบนี้
ดอกตะมุตะมิ โอ้ย
ใจเย็นๆเด้อฟังพุ่น
<laughs> เจอเอาเจอเอาเลย นี่พ่อพี่น้อง อุ้ยอันนี้ดอกใหญ่
ดอกไม่หนา
พี่ นี่
ป๊าด
ดอกใหญ่
เอา
โอ้ยเห็ดไข่ ว้าว ดอกเบลอเบล่า โอ้ยเบิ่งขานี่นะ
อืมดอกนี้สุดยอดเลย
อืม
งามๆอยู่ดอกยังแข็งอยู่นะ
แม่หอมมึงดมเบิ่งกันได้
เอา ไว้ชื่นใจ
อืม บ่ค่อยมีกลิ่นนะน่าสิเป็นเห็ดขาวเห็ดขาวแป้งบ่แม่นเห็ดไข่ถ้าเห็ดไข่มันสิหอมคุณแม่เจอเพิ่มอีกแล้วคุณ
โอ้ยคุณขาวจุนพูนอยู่คุณ
ดอกนี้ดอกบักใหญ่เลย
กี่ดอก
ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอกหนึ่ง
นี่หนึ่ง
หนึ่งดอก
ดอกหนึ่งจ้า อยู่ทางนี้ จ้าโอ้ยคือหอมเห็ดปวกเนาะ
ดีเคเบิ่งเด้อ
อืม ที่หอมหอมเห็ดปวก
เบิ่งแต่ละเบิ่ง
มันก็อยู่กับโพดมันไง
ถ้าดอกบานๆก็จะหอม อยู่ภาคใต้ก็ตามกลิ่นเอาเด้ แม่นตามกลิ่นเอาบ่ได้มัน ถ้าได้กลิ่นนี่หาเลยเจอแน่นอน
แต่กินเนี่ยหกหกหมุนเลยหมุนเลยนะ
แม่น
เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก
นี่นี่เขาว่าเห็ดน้ำหมา
เห็ดน้ำหมาก
โอ้น้ำเด้อระวังเด้อ
โอ้
น้ำบักเล็บแมวครับผม ดอกแข็ง
เมื่อหันเขาได้อยู่ใต้ต้นพูด
แม่นจะอยู่อีก
ไป หนึ่งดอก
แข็งแจ๊ะๆเลย
โอ้ ย สวย แต่ว่าเหมือนมีคนมาโดนนะ
เออ
นี่
ใครนะ
สีสีมันงามดีดิ สีสีดอกนี่
อืม
สี
คุณ โอ้ สวย เห็ดน้ำหมาก
มัน ขึ้นมันขึ้นได้ไหม
เห็ดบ้านเฮามันหอมทุกเห็ดเลยพ่อพี่น้อง
อ๋อ
มันสิหอมทุกชนิด
ดอกนึง
นี่ดูนี่
ว้า เอาจิ้ม
<laughs>
เห็ดเผิ่ง
เห็ดผึ่งเหลือง นี่พ่อพี่น้อง
อื ม
นี่ คุณน่ะ
หมดแล้ว สองดอก
ตาคือดีแต่ดิ
นี่นี่ เฮ้ยตะมูตะมิเลยเนาะ เห็ดบ้านเฮานี่สิหอมทุกชนิดหอมพี่น้อง เห็ดน้ำหมากก็แซ่บแต่ถ้าเป็นภาคใต้นี่เห็ดน้ำหมากนี่ต้องอีสิบ่ค่อยได้เก็บมากินสักเท่าไหร่หรอกนี่ แต่บ้านเฮานี่เห็ดอิหยังก็แซ่บ มันบ่ได้คือกันเด้
ต่อเลยครับ
เห็ดขาว เห็ดขาวแป้ง ดอก จิ๋วหลิว เบิดจ้ะ
เที่ยวเฮ็ดนาน
นี่ เจอเพิ่มเรื่อยๆเลยพ่อพี่น้องจ๋า หาเรื่อยๆก็ได้โอ้พอได้อันนี้อยู่ได้นี่คุณน่ะ ผู้ทางคุณ
กาหน่อยนึง
ไป
อืม เห็ดค้อนนะ
ก้อนบ่
อืมเห็ดค้อน ปาดเอาเด็ด
เห็ดขอน เห็ดอหย่างเพิ่นห้องเห็ดบดบ่เฮ้ย
เห็ดค้อน
ก้อน
อืมเห็ดค้อนน่ะ
เหนียวเหนียว
เออ เห็ดค้อนเห็ดค้อนเห็ดค้อน
เก็บตื่นกันไปจ้ะ เก็บตื่นเก็บเพิ่มกันไป
อืมอืม
เลี้ยงเลี้ยงกันเลย
โอ้ยเอาเปิดเปิดเอาเปิด
เอา เฮ้ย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 ดอกนึง
เกือบโรยดอกนี้เนาะ
เอาเอาใส่อยู่ เอาได้อยู่
เพียดอกนึงละ
แข็งอยู่ดอกนี้งามอยู่จ้ะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดเรือ เฮ็ดเบียร์ อันนี้เฮ็ดขอนอีกแล้วนี่พ่อพี่น้อง เห็ดบดนี่ แม่นบ่อันนี้อ่อนขอนนี้อ่อนทั้งนั้นเลย
แม่น
ขอนเมื่อกี้นี่ยังว่าเกือบแก่อยู่ เอาได้หมดได้นี่ พี่น้อง หาซักไปได้มา ป้านมือนี้เขาได้แกงใหญ่นึงแล้วอยู่เฮือนอีก
เฮ้ย
ย่าเพิ่นไปได้มา
เดี๋ยวแนวแซ่บแล้วบานนี้เนาะ
เห็ดตะไคร้ ได้ได้มาผูละนิดผูละหน่อยพ่อพี่น้องเอามาตื่มกันนี่ลองดูนี่ นี่ ได้เยอะอยู่เด้อนี่
น้ำผักเห็ดไข่เห็ดเห็ดขาว
โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่ เห็ดไข่ใหญ่อันนี้นั่น
อืม
อุ้ย
สองดอก
สองดอก
ขึ้นซ้อนกันเลยครับ
เฟดเฟด น่ะ นี่มันทางนี้ทางนี้ นี่ นี่พี่น้องดอกกลมลุเลย โอ้ยนี่เห็ดไข่อันนี้ฮะ เก็บตื่นกันไปเรื่อยๆแล้วจ้ะนี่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 น้อยๆนี่กำลังสิขึ้นได้นี่พี่ฟิล์มนี่นี่นี่
จำไว้เด้อ
เป็นตาออกเนี่ยเนาะเห็ดปวกเห็ดเอียงเนาะ
นี่ครับ นี่น้ำมูนี่
เห็ดหยัง เห็ดอะไรแดงๆ มันแรงเนาะ
โอ้
เก็บเก็บเลยเก็บเลย
โอ้โห
เก็บเลยจ้า
ดอกงามดอกงาม ดอกยางงามเลย
เห็ดขาว
ขาว
ขาวเห็ดขาว
ขาวแป้ง เห็ดขาวเห็ดดิน แม่นบ่นี่พี่พิมพ์ แม่นด้วยเนาะ
ไข่ครับ
เห็ดไข่ นี่ นี่ เก็บไปเก็บมาก็พอได้อยู่เด้นี่ ดอกบักใหญ่ พอแล้วพอแล้วบัดนี้ของแท้ของแท้เอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ปาด
บอกแล้วอยู่เจอดอกบักใหญ่เลยนะ นี่อุ้ยผุนอีกดอกหนึงผุน อุ้ยสะออนสะออนดิ อยากเจอแบบนี้ดิหลายๆเลยเห็นความพี่น้องเบ้อ นี่
อุ้ยงามครับ
งาม
หน้าขาตันครับ
อุ้ย
สุดยอด เคลียร์เคลียร์มีอีก
เกิดในคักแท้สมพอจังรอดหูรอดตาเพื่อนเนาะ เห็ดขาวจ้ะ นี่ เด็ก
ดิ
อุ้ยตั้งสอง
เออ
แม่เมื่อกี้หนูไปได้มา
บุ้ย
งามเฮง
ดอกงามคัก
อันนี้กระสอง
อืมนี่ก็สอง
ดอกพอดีเลย
อันนี้ก็เห็ดเห็ดเพิง
อุ้ยเสียดาย
เพิงหลวง
เอาใส่เป็นเชือกซะ
อืม
หน่อยพี่
เสื้อ
คือบ่แม่นอีกดอกนึงสิบ่นี่
บ่
ดอกเดียวโอ้
โอ้ขายาวอยู่
ขามันขามัน
ยขายาวด้วยนะ
เอาลูกเสียดาย อยู่นี่มันแห้งหน่อย
<laughs> มันบ่คือผักไต่เด้
แม่นนี่ เสียตีลังกา
<laughs> เครียดตีลังกาเบิดเลย
ปิ่นทองแป้ง
มันดอกน้อยหลาย เฮ็ดเลย
ใบไม้มันหนานำ
เนี่ยดอกนี่
อ่าตาดีคักเด้อ
เอาพ่อแม่น
เอา
ขาไม้ โอ้โห
เห็ดมันปูจ้ะพ่อพี่น้อง
โอ้
มันปูหน่อย
เต็มเลย นี่แหละที่ซ้ำนี่แหละ อ่าเนาะเห็นแต่เพื่อนเก็บได้นี่ นี่เราได้เก็บแล้ว ปาดเอาได้เลยบ่ นี่ เข้าไป
ค่อยไปแต่งกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะ
อืม
ไปแต่งอยู่เฮียน
นี่แหละ ตื่มกันไป เห็ดมันปู เอา ยุง โอ้ยเนาะคันว่ามันออกมันออกหลายได้เห็ดชนิดนี้
ออกปานเห็ดปวกเลยเนาะ
แม่น เห็ดมันปู
เนี่ยกำลังขึ้น เห็นมั้ย
กำลังขึ้นเต็มหมดเลยแม่พี่พิมพ์บอก
เจ้า ไอ้เจ้า
เห็ดมันปูบอกจ้ะ
อืม
เห็ดมันปู ว้าดนี่ เดี๋ยวนี้มันยังน้อยอยู่ด้วยนี่ถ้ามันใหญ่กว่านี้จักหน่อยแซ่บ
มันยังหน่อยอยู่เด้อ
มันยังน้อย
กำลังขึ้น
แต่ว่าคำเห็นก็เอาโลด บอกเชื่อน้อยๆไปนี่ กำลังขึ้นนี่ กินได้
เห็ดเพียทางมาขึ้นเนาะ
โอ้ยพี่พี่
อืมข้างใน เปิดใหม่ๆออกเบิ่ง หามีอีก
อ่อนๆนี่ มันปู แต่ว่ามันหักดอกยังบ่ทันได้ใหญ่
ยังดอกน้อยอยู่ นี่ว่าห้องก็ขึ้นเนาะ
งามคักเนาะช่อนี้ แชะรูปเออเดี๋ยวเปิดให้ เปิดให้พี่พิมพ์แชะรูปอ่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ แชะรูปแชะรูป
นี่เลย
กำลังขึ้นค่ะ ยังพันน้อยๆอยู่นี่เดี๋ยวมึงใหม่จังมาเบิ่งอีก พ่อแม่พี่น้อง แม่พี่ฟิล์มบอกว่ามันคือเห็ดเพก
อ๋อมันขึ้นน้ำกอพริกน้องอิ๋ว
บอก
คือจังเห็ดขอนเลยครับ อืม
อืมนี่เนาะ ลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ
แมนอันนี้กอพริกบ้างหันครับ ดึงขึ้นมาจากกอพริกเลยครับบ้างหัน
มันก็เลยชื่อว่าเห็ดเพก
แมน
เด
เห็ด้ขาวครับ
เห็ดขาวเห็ดขาว อืม
ดอกหนึ่ง
ดอกงามอยู่ดีเนาะ
พอได้เติมกันเลยนี่ อ๋อได้แกงหนึ่งได้เลยนี่
อืมดอกงามอยู่นี่
ว่าอยู่มันคือมันคืออันเหลือ มันขึ้นอยู่ในกอพริกน้อยเนี่ย
อืม ดอกนี้เหี่ยวเหี่ยว สวยๆเลยค่ะ
ได้คือเก่าครับ
เห็ดขาวเห็ดขาว
เจอไข่เห็ดละโงกจ้ะ เริ่มออกอีกแล้วบอก เนาะนี่เริ่มออกแล้วนี่เด้ เด็กพี่
อ่าไข่เห็ดละโงก
อืมแต่บ่รู้ว่าเหลืองหรือขาว
แม่นี่ลีอ่ะ แม่นครับ
เด้
สองไข่เลย
แม่นเมื่อกี้นี่นึกว่าไข่เดียวก็เลยเก็บแบบนี้ แนมไปแล้วเอาเจอเพิ่มอีกหนึ่งไข่ แสดงว่าน่าจะมีอีกอยู่นะไข่แถวนี้
ถึงไข่เดียวนี่บ่แม่นไอ้ละโงกขาวบ่น้องอยู่ เนาะ
บ่แน่ใจไข่น้อยๆแบบนี้น่ะสีเหลือง
เห็ดขาวครับ มีน้ำกอพริก เห็ดขาวครับผมดอกน้อยคือเก่า นี่
ว่าแหละสิพากันเมื่อเพื่อพี่น้องเบิ่ง นี่ เจิมก่อนดอกสุดท้ายก่อนกลับ
ดอกเห็ดตะไคร้เขียว
เห็ดตะไคร้เขียวเห็ดตะไคร้เขียวทางนี้งามดอกสีมันงามนะจ๊ะเบิ่ง สีเขียวอ่อนๆอือหือเด็ ลี่อยู่นำใบไม้นี่เอง มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะพ่อพี่น้องแบบนี้ นี่เป็นได ได้หลายเด้อนี่หันพ่อพี่น้องแต่ เฮ็ดบ้านเพิ่นบ่มันบ่ค่อยหลายเนาะพี่ฟิล์มแต่
ครับ
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายแล้วลองดูดิ นี่จ้ะ นี่สำหรับคนที่บ่ค่อยฮู้จักดอน นี่หาเลาะเก็บนำข้างทางไปผ่าเบิ่งเห็ดละโงกที่เฮาได้มากินจ้ะสรุปเป็นเห็ดละโงกขาวเด้อพ่อพี่น้องนี่เด้ ผ่าเบิ่งละสีขาว เห็ดละโงกขาว ไปบัดนี้พอได้อยากได้กินได้แกงนึ่งพุ่นจ้ะพุ่นหลายเติบเด้อจ้ะ
สุดยอดเลยมื้อนี้
สุดยอดเลย
นี่ขนาดบ่ฮู้ดอน
แม่นหาเลาะไปเนาะ
เนาะ ครับ
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็ลาพ่อพี่น้องก่อนกันแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ